สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ตรงกับฉบับวันที่30เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2566นะครับให้ชื่อว่าอย่าศึกเก้าอี้สนามชัยหนึ่งขัดตาทัพตอบแทนโควต้าสนามชัยหนึ่งก็หมายถึง ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นแหละครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก่อนที่โผสุดท้ายนายสุทินคลังแสงขึ้นนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือที่เรียกขานกันว่าสนามชัยหนึ่ง ปรากฏว่ามีรายชื่อของคนที่เคยเป็นทหารเข้ามาเป็นแคนดิเดตหลายคนอยู่ในโผนะครับทั้งสายสองลุงอย่างพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาซึ่งเคยเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็มีความใกล้ชิดกับทักษิณชินวัตรตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหาร แถมยังเป็นน้องรักก้นกุฏิของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตีคู่มากับพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ซึ่งเคยเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นเตรียมทหารรุ่นที่ 20 เพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ และก็ยังเป็นนายทหารยุทธการที่ทำงานคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่สมัยเป็นผู้บัญชาการทหารบก จึงถือได้ว่าเป็นมือทำงานชั้นเซียนเลยทีเดียวนะครับที่ได้รับความไว้วางใจให้ทำภารกิจมาหลายภารกิจตลอดการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับ แต่ก็ต้องยอมรับกันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่มีการจัดตั้งรัฐบาล มีความเคลื่อนไหวของนายทหารเกษียณหลายคนที่มีสายสัมพันธ์ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมกับทักษิณชินวัตร ต่อสายแสดงตนต้องการทำงานในตำแหน่งในสายงานด้านความมั่นคงเพราะเชื่อว่านักการเมืองสายพลเรือนเนี่ยคงยากนะครับที่จะเข้ามาบริหารงานในกระทรวงนี้ได้ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดแรงกระเพื่อมในการชิงเก้าอี้ระหว่างทหารด้วยกันเองแรงพอสมควรทีเดียวนะครับ รายชื่อแรกที่โยนเข้ามาเนี่ยคือพลเอกวิทย์แต่ว่าคณะทำงานจัดตั้งรัฐบาลปัดตกไปเนื่องจากไม่ได้อยู่ในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ จากการยืนยันจากแกนนำหลักนะครับอย่างพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เจรจาขอโควต้าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของกระทรวงแรงงานและก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้นแหละครับพร้อมกับมีข่าวยืนยันได้ว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยต้องการนั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุมทหารด้วยตนเองแทนที่พลเอกประวิตรผู้เป็นพี่ชาย หลังจากที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยริบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและประธานกตร.จากพลเอกประวิตรไปช่วงกลางๆรัฐบาลนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยตั๋วที่ออกจากบ้านป่ารอยต่อมันไม่ไหลลื่นเหมือนกับช่วงที่พลเอกประวิตรเนี่ยคุมทหารแล้วก็ตำรวจอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ที่ยังต้องการให้กองทัพเนี่ยมีพี่เลี้ยงในการดูแลบริหารราชการในส่วนของกระทรวงกลาโหม และไม่ต้องการให้ทหารกับตำรวจตกไปอยู่ในมือของพลตำรวจเอกพัชรวาทและร้อยเอกธรรมนัส พลเอกประยุทธ์ได้ส่งชื่อพลเอกณัฐพลให้นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยพิจารณา หลังจากที่มาขอคำปรึกษาที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับเริ่มมีกระแสโจมตีอย่างมีนัยสำคัญพุ่งตรงไปที่พลเอกณัฐพลว่าเขาไปมีส่วนในการปราบปรามเสื้อแดง ภายนอกเนี่ยมองว่าเป็นการปล่อยมาจากพรรคเพื่อไทย จากกลุ่มการเมืองที่สูญเสียโควต้าของพรรคไปให้กับทหารอย่างเสียเปล่า แต่กระแสอีกกระแสหนึ่งเนี่ยกลับพุ่งตรงไปที่ศูนย์กลางอำนาจใหม่ในพรรคพลังประชารัฐนะครับที่มีการโต้กลับเกมของพลเอกประยุทธ์ซึ่งวางหมากให้พลเอกณัฐพลเนี่ยมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรียกว่าเป็นการตีกันพลตำรวจเอกพัชรวาทและส่งผลให้ในที่สุดเนี่ยชื่อของพลเอกณัฐพลต้องถูกเปลี่ยนก่อนส่งโผไม่นานสักเท่าไหร่นัก ตามมาด้วยการปล่อยเอกสารตั้งคำถามเรื่องขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีของพลตำรวจเอกพัชรวาทนะครับ ก่อนที่ทีมงานของพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยต้องออกมาชี้แจงข้อมูลผ่านตัวแทนยืนยันถึงการเพิกถอนคำสั่งปลดออกจากตำแหน่งไม่มีผลให้ตนเองเนี่ยขาดคุณสมบัติแต่อย่างใดนะครับ ศึกน้องในไส้ กับน้องรักในชีวิตรับราชการของพลเอกประวิตร ได้แสดงให้เห็นถึงร่องรอยความขัดแย้งที่ยากจะสมานเยียวยากันได้และก็เป็นปัญหาหนักอกยิ่งกว่าเรื่องสลายสีเสื้อ และข่าวการเมืองในอดีตซะอีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังกลายเป็นมหากาพย์ภาคต่อที่ยังสอดแทรกไปทุกองคาพยพของอำนาจรัฐอย่างไม่จบไม่สิ้นและนั่นแหละครับ อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้นายใหญ่เนี่ยต้องปล่อยให้คณะทำงานจัดตั้งรัฐบาลพิจารณาโควต้าตามตัวเลขคณิตศาสตร์ของจำนวนสสไปก่อน ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งในตำแหน่งที่ไม่ใช่ไฮไลท์ทางการเมืองขณะนี้นะครับ ทำให้ชื่อของนายสุทินคลังแสงเนี่ยกลับมานั่งตำแหน่งนี้ในโผคณะรัฐมนตรีรอบสุดท้ายตอบโจทย์การบริหารโควต้าแบ่งสรรปันส่วนให้กับทุกกลุ่มเพื่อเป็นการตอบแทนให้จบรอบแรกในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งไปก่อน เพราะมีการมองกันอย่างนี้ครับว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง และนายสุทินก็เหมือนกับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแบบขัดตาทัพเท่านั้นแหละครับก่อนที่จะมีรัฐมนตรีว่าการตัวจริงเนี่ยมานั่งและก็ทำหน้าที่ในรอบต่อไปหากว่าสายอำนาจเก่าเนี่ยเคลียร์กันให้จบ ในอีกมุมมองหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการมองกันว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในยุคนี้เนี่ยไม่ได้มีความสำคัญเหมือนกับยุคก่อนที่จะต้องคุมสภาพเอาไว้เพื่อป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ เพราะว่าการวางโครงสร้างกองทัพอย่างเหนียวแน่นและเหล่าทัพเนี่ยเขาก็มีกฎหมายของทหารที่คอยควบคุมการบริหารงานอยู่แล้วนะครับ รัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายการเมืองเนี่ยจะทำอะไร ได้ไม่มากสักเท่าไหร่หรอกครับยิ่งกองทัพบกมีบางหน่วยอยู่ในสถานะของหน่วยรักษาพระองค์ ไม่มีใครอยากจะไปล้วงหรือว่าไปแตะให้เดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเลื่อนยศการปลดแล้วก็การย้าย ไม่เหมือนกับช่วงที่ เตรียมทหาร10เรืองอำนาจ ในรัฐบาลทักษิณ หรือบูรพาพยัคฆ์สยายปีกยุคลุงป้อมคุมกลาโหมที่การเมืองเนี่ยเข้ามาวางตัวบุคคลหรือกำหนดแนวทางเกี่ยวกับเรื่องการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างชัดแจ้ง และถ้าในที่สุดนะครับชื่อของนายสุทินได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาเนี่ยเจ้าตัวก็ต้องมีทีมงานในการเข้ามาให้คำปรึกษาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี สมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นเตรียมทหาร9รุ่นพี่ปกครองที่ทักษิณเนี่ยไว้ใจมากที่สุดซึ่งได้ข่าวว่ามีการฟอร์มทีมในการทำงานด้านความมั่นคงเอาไว้บ้างแล้วนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพื่อไทยเนี่ยยังมีทหารฝีมือดีอย่างพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมในยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปัจจุบันนี้เป็นทีมงานผู้ว่ากทมของชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็เขียนงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และก็การทหารอยู่ในสื่อหลายสื่อด้วยกัน ล่าสุดนี้ก็โชว์ผลงานในการเจรจายุติการหยุดยิงที่เขาพระวิหารด้วยการต่อสายตรงกับฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีและก็เป็นผู้นำทางทหารในขณะนั้นนะครับ และยังรวมถึงพลเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ก็เป็นสายตรงของทักษิณด้วยเช่นเดียวกัน ทีมงานทางทหารเนี่ยจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังต้องทำหน้าที่ในตำแหน่งของประธานสภากลาโหม ประธานคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพล ประธานสภาองค์การทหารผ่านศึกอีกด้วยนะครับดังนั้นหวยจึงออกที่ชื่อของสุทินนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อพลางไปก่อนในช่วงนี้นะครับ